โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับช่อง PA PEE เกม FreeFire นะครับ จะเป็นการแจกโค้ดเหมือนเดิมนะครับ แต่โค้ดอันนี้ใส่ได้แค่คนเดียวนะครับ เป็นโค้ดสกานะครับ สกาของ rare เลยนะทุกคนที่มันไม่มีแล้วนะ โอเคครับ โค้ดมันก็จะประมาณเดี๋ยวไปดูปืนก่อนดีกว่านะครับ ก่อนจะพูดถึงโค้ดนะครับ แต่โค้ดใส่ได้แค่หนึ่งคนนะครับ อันนี้นะครับ เพิ่งได้มานะครับ โค้ดใส่ได้แค่หนึ่งคนนะครับ ดูครับ ความแรงมันก็จะเหมือนพวกสกาไททันอะไรเลยนะครับ มันอาจจะไม่โหดแต่ว่าแบบว่าพลังแฝงของปืนอันเนี้ยครับ ไม่มีใครรู้หรอกครับ ผมรู้คนเดียวทุกคน เออ โค้ดดูหน้าตานะครับ มันก็จะแรนะครับ ทุกคนใส่โค้ดได้แค่คนเดียวนะครับ ปืนอันเนี้ยทุกคน เออดูดิ มันบวกแมกกาซีน แล้วก็มันลดแม่นยำ แต่ว่าในเกมมันโหดนะครับ ผมไปเล่นมาแล้วนะทุกคน ดูตอนถือก็โหดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราค่อยบอกท้ายคลิปดีกว่านะครับ ผมว่าโค้ดทำยังไงนะ เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นก่อนดีกว่า ไปดูกิจกรรมก่อนดีกว่านะทุกคน โอเคครับ ใครอยากได้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคลิปนะครับ ดูคลิปให้จบด้วยนะทุกคนนะ ใครดูไม่จบไม่มีไม่มีสิทธิ์ได้แน่นอนครับ ข้ามแค่นิดเดียวก็ผมพูดอะไรทุกคนก็ไม่รู้นะครับ นี่เพื่อนๆก็อย่าลืมไปเล่นกิจกรรมนี้กันนะทุกคนนะ เป็นแลกชุดนะครับ นี่นะครับ ก็ไม่รู้นะครับว่าทำยังไงครับ ถึงจะปลดล็อกได้นะ น่าจะแลกอันนี้ให้หมดก่อนนะถึงจะปลดล็อกได้ ไม่รู้ใช่ไหมทุกคน หรือว่าต้องรอเขาเปิดกิจกรรมนะครับ โอเคครับ แล้วก็กิจกรรมอื่นมีไหม ไม่มีแล้วนะสาน่าจะไม่มีแล้วครับ กิจกรรมมันอื่น โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกิจกรรมของผมดีกว่านะทุกคน วันนี้ผมแจกเยอะนะครับ ใครอยากได้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ดูคลิปให้จบด้วยนะทุกคนนะ ไปดูกันเลยดีกว่าครับ เข้ามาที่ร้านค้าก่อนครับ อันนี้จะเป็นการเติมเพชรให้กับคนที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคลิปนะครับ ผมจะสุ่มให้เพชรกับ ยู ไอ ดี ที่ทำตามกติกานะครับ คือจะให้ห้าร้อยสิบเพชรนะครับ ให้ทุกคนไปเลือกสุ่ม skin ปืนเลยครับ อยากได้ skin ปืนอันไหนก็ไปสุ่มเอานะครับสำหรับคนที่ไม่ได้โค้ดนะ น่าจะเข้าใจกันนะครับ กติกาก็คือกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เมน ยู ไอ ดี นะครับผม ถ้าอยากได้ก็อย่าลืมนะครับห้าร้อยสิบเพชรครับ ผมจะสุ่มให้กับ ยู ไอ ดี ที่ได้นะครับ ทุกคนก็สามารถเลือกสุ่มได้ตามใจชอบเลยครับ หรือใครไม่อยากได้ skin ปืนก็ไปซื้ออย่างอื่นได้เยอะแยะนะทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวไปดูโค้ดเลยดีกว่านะทุกคนทำยังไงครับ ไปดูโค้ดกันเลยดีกว่าครับผม ย้ำดูคลิปให้จบด้วยนะครับผม ไปดูโค้ดเลยดีกว่าครับ ก็โอเคครับ ใครอยากได้ skin ปืนสกาอันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนะครับ โค้ดใส่ได้หนึ่งครั้งนะครับ ผมจะใส่ไว้ให้ใต้คลิป คลิปนี้เมื่ออัพคลิปลงไปหนึ่งวันนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอลาไปก่อนครับทุกคน